ท่านผู้ชมครับ วันนี้ไส้เดือนบุญรักฟาร์มหนีเที่ยวอีกแล้วครับ วันนี้มาทางจังหวัดตราดนะครับผม เรากำลังจะลง ลงเรือครับผมลงเรือพี่น้องลงเรือ มีอะไรไหมครับ คณะเรากำลังเข้าแถวกันอย่างเรียบร้อย ยิ้มแย้มแจ่มใส ก่อนที่เราจะลงทะเล ตอนนี้ทุกคน action เต็มที่นะครับ action เต็มที่ครับผม action เต็มที่ครับก่อนที่จะลงเรือ ลงเรือข้ามไปเกาะช้างนะครับ ผมก็มาเป็นครั้งแรกนะเนี่ยในชีวิตเนี้ย โอ้มีช้างช้างสุรินทร์ก็มาด้วยครับนี่ช้างสุรินทร์ก็มา นี่ช้างสุรินทร์นะครับนี่ช้างสุรินทร์ welcome ทานได้คำเดียวแหละ อ่ามาดูช้างสุรินทร์นะครับพี่น้อง ใครเอาช้างสุรินทร์มาไว้ตรงนี้ครับ ช้างหลงฝูง อ้าวลงเรือนะครับเช็คเวลาลงเรือ อันนี้จะเป็นเรือนะครับที่เราจะข้าม ไปฝั่งโน้น เอาเชิญนะครับเชิญนะครับพี่น้องครับ เอาเชิญนะครับพี่น้องครับ มาทางนี้เด้อบ่ได้มาทางนี้เพิ่นไม่ไปเด้อมาทางนี้ เอามาทางนี้นะครับมาทางนี้นะครับ เอาเพิ่งก็ไปทางนั้นน่ะ อ๋อไม่ถ่ายรูปใช่ไหม เช็คอินยิ้มหวานเลยยิ้มหวานเลยส่งรูปว่าดู โอเคครับโอเคครับ พี่น้องเราตื่นเต้นมากครับที่จะลงทะเลรวมทั้งผมด้วย เราจะลงทะเลกันนะครับพี่น้องครับ เราจะลงทะเลกันนะครับเราจะลงทะเล โอ้โหเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยพี่น้องเรากำลัง เขาเรียกอะไรเซลฟี่กันตลอดเลย โอ้โหทะเลแม่น้ำกว้างใหญ่ไพศาล ทะเลกว้างใหญ่ไพศาลครับทุกคนก็ถ่ายรูปถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ทีมงานจากที่ราบสูงของเราวันนี้เรามากันนะครับพี่น้องครับ มีบางคนก็มี มีมีอาหารเสริมไปด้วยนะครับมีอาหารเสริมไปด้วย <laughs> ยาบำรุงร่างกายขาดไม่ได้ ยาบำรุงร่างกาย เอาละครับพี่น้องเรากำลังจะเดินทางลงแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ตอนนี้เรือก็มาแล้วครับ บรรทุกคนบรรทุกรถ ข้ามไประหว่าง อำเภอจากอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด แล้วก็ไปทางเกาะช้างนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็กำลังรอ กำลังรอนะครับกำลังรอ กำลังรอ action เลยครับ action เลยครับเต็มสูบเลยครับนี่เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
สวัสดีค่ะ
อ้าว
ขอบคุณรักค่ะ อันนี้เราชาวโรงเรียนโสตศึกษาจุลินกำลังรอขึ้นเรือนะคะที่จะข้ามไปที่เกาะช้างนะคะอีกสักครู่นะคะ
เออ เออ
ด้านหลังเป็นเรือที่จะมารับพวกเรานะคะ
อ้าวสวยมากเลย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 เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เจอกันที่เกาะช้างนะคะ
<laughs> อ่าเรือมาแล้วครับเรือมาแล้วครับพี่น้องเอาผมให้ท่านดูเลยเป็นเรือ เป็นเรือขนานยนต์เขาเรียกว่าเรือขนานยนต์เนาะ ขนาดใหญ่เลยนะครับ เนี่ย พวกเราก็กำลังรอนะครับที่จะลงเรือ พวกเรากำลังรอกันที่จะลง อ่า อันนี้ยังอันนี้อันนี้ยังไม่อันนี้ยังไม่ได้ชุดว่ายน้ำนะครับพอถึงนู้นเราก็จะเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำกันทุกคนนะครับ ใครจะห่วงยางมาด้วยก็ไม่ต้อง
ห่วงยางมาในตัวจ้า
ยุ่ง
ในตัวค่ะห่วงยาง ไม่ต้องเช่าค่ะแม่ให้มาค่ะ
คนเนาะคนที่มีห่วงยางมาด้วยก็ไม่ต้องไปหาห่วงยางข้างหน้านะ <laughs> ยู มีความสุขมากครับพี่น้องเราครับวันนี้ก็จะได้ไป ก็จะได้ไป พักผ่อนนะครับนะชิวๆกัน พักผ่อนชิวๆกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube บุญรักของมิ่งนะครับ สวัสดีครับ โอ้โหโอ้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อ่าฝรั่งก็มาครับฝรั่งก็มา อ่าผมจะพาท่านไปดูว่ารถเอา มีรถ อ๋อรถรถรถเกาะช้าง เนี่ยครับรถรถขึ้นจากเรือทั้งนั้นนะครับนี่กำลังขึ้นมาแล้ว อ่ากำลังขึ้นมาแล้วครับ รถขึ้นจากเรือนะครับพี่น้องครับ อืม โอ้ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับกว่าจะหมดนี่ ใช้เวลานานเลย ใช้เวลานานเลยกว่าจะหมดครับ ไส้เดือนบุญรักฟาร์มนะครับ
อย่าเบียดกันพี่มาอย่าเบียดกันนะ
บุญรักของมิ่งนะครับไส้เดือนบุญรักฟาร์ม
รถคุณไม่โหลดออกมาเลยครับ
วันนี้ได้ทิ้งฟาร์ม ทิ้งฟาร์มแล้วก็มาดู
สี่ห้ามาพี่สี่ห้ามามันออกได้สองคันพี่
บรรยากาศ ดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศ
รถไม่ได้ทำการแต่งมานะฮะลงสบายนะครับ
<laughs> วันนี้เจ้าหน้าที่กำลัง
นะฝนก็มาแล้วด้วยนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
โบก โบกให้รถขึ้นจากเรืออย่างเร็ว
ทัวร์ไทย slope ไปนะ นู่นน่ะท้ายรถออกง่ายๆท้ายรถบัสนะครับซ้ายก็ซ้ายไปนะขวาก็ขวามานะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ safety first สำหรับท่านนะครับ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกนะครับ
ตามมาจ้าตามมาจ้าตามมาจ้า
ที่จะขึ้นจากเรือ
พี่เข้าไปหน่อย
ครับผมครับผม
ไปนู่นเลยไปนู่นเลยครับ
ครับครับครับ
ไม่ยังไม่ต้องมาถ่ายครับต้อง
โอเคโอเคโอเค
คุณเข้ามาในแนว red line นู่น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 
โอเคครับโอเคครับ มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องครับ เราก็จะลงเรือลำนี้นะครับที่จะข้ามไปฝั่งโน้น ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ เราก็จะคืนนี้เราก็จะค้างคืนที่เกาะช้าง นะครับมีกิจกรรมมีนันทนาการมีอะไรต่างๆก็ว่ากันไป แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมบุญรักของมิ่งนะครับไส้เดือนบุญรักฟาร์ม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า นะครับ สวัสดีครับ